เจ้าไม่รู้เลยหรือว่ารักพาพี่ช้ำเจ้าทำไม่เหลือเยื่อใย ห่วงเจ้าห่วงนักห่วงรักเท่าใดไม่ยอมบอกใครสู้ทนเก็บไว้ไม่นาย เจ้าไม่รู้เลยหรือนี่เจ้าฆ่าพี่แล้วพี่คงไม่แคล้วต้องตาย ดอกบัวปริ่มน้ำคงช้ำสลายถูกเขาทำลายคิดแล้วเสียดายที่ไม้ก่อนใคร ยังจำคำได้ไหมคนไหนที่ปองที่เป็นเจ้าของความใน คิดถึงหรือไม่คิดถึงแค่ไหนแล้วยายจึงตัดรอน เจ้าไม่รู้เลยหรือเล่าพี่เฝ้าอะไรเจ้าจำได้ไหมครั้งก่อน พี่เคยบอกแล้วให้แก้วกับคลอนอย่าร้างรังนอนรักยังอาวรณ์ดังสอนปักสวง เจ้าไม่รู้เลยหรือว่ารักพาพี่ช้ำเจ้าทำไม่เหลือเยื่อใย ห่วงเจ้าห่วงนักห่วงรักเท่าใดไม่ยอมบอกใครสู้ทนเก็บไว้ไม่นาย เจ้าไม่รู้เลยหรือนี่เจ้าฆ่าพี่แล้วพี่คงไม่แคล้วต้องตาย ดอกบัวปริ่มน้ำคงช้ำสลายถูกเขาทำลายคิดแล้วเสียดายที่ไม้ก่อนใคร ยังจำคำได้ไหมคนไหนที่ปองที่เป็นเจ้าของความใน คิดถึงหรือไม่คิดถึงแค่ไหนแล้วยายจึงตัดรอน เจ้าไม่รู้เลยหรือเล่าพี่เฝ้าอะไรเจ้าจำได้ไหมครั้งก่อน พี่เคยบอกแล้วให้แก้วกับกลอนอย่าร้างรังนอนรักยังอาวรณ์ดังสอนปักสวง